สวัสดีพี่น้องมาต่อคลิปนี้อีกเนาะหาดอกกระเจียวได้มาในคลิปนี้นะ หาแมงแคงเราไปเราไปมันเบิดกกอ่อนมาเลยเนาะพี่น้อง มันแบบ ห่างๆแบบหน้าบอลห้าผัวนะก็เลยว่าเออ ตั้งใจเก็บดอกกระเจียวได้มาเนี่ย มาสองใจเห็นเพียงก็เอาเบิดพี่น้องเอ้ยเอาทุกอย่างที่ขวางหนา มันก็อึดแล้วแมงแคงคนมาผวดคู่มือได้พี่น้องไทยบันแกงก็เจ้าก็มาผวดคู่มือเนาะ มันก็อึดไปนะมันบ่หลายคือแบบมือเฮามามือทำอีทน่ะหลายอีหลี เก็บดอกกระเจียวขาวมันลวกกินแซ่บพี่น้องได้แมงแคงจักหน่อยพอได้ เหมือนขัวตำแจ่วใส่กับปลาให้มันหอมๆเนาะพอมีกินแมงแคง ไปมียป๊อกสิว่าสิเลาะพวกมันบ้างเนาะ ไปซะแหละสิไปเลาะทางหน้าเบิ่งดอกกระเจียวก่อน เป็นมือกลองเองอีกเด้อพี่น้องมันก็ยากแหน่จักหน้อยเนาะพระบางภาพก็สิสั่นๆเบลอๆแหน่เป็นมือกลองเองพี่น้องเอ้ยยากมือหนึ่งใจมือหนึ่ง ผวด นี่พี่น้องเก็บดอกกระเจียวขาวเห็นแล้วมันเหลือเถาละ ดอกอันนี้มันอยากมันเถาแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าเถาเฮาก็เอาคือเก่า นี่ นี่เนาะ มาดอกนี้อีกพี่น้องนี่ดอกนี้พอดีกินพี่น้อง อันนี้มันเถาแล้วเนาะซ้ำนี้พอดี พอดีกิน กระเจียวขาวมันแสบกว่ากระเจียวอีกเด้อ นี่พี่น้อง พี่น้องดูทงมีปอกหาหายซะเลย ทงมีปอกหาหายนะเบิ่งดูซะหน่อย เห็นสังดอกผักพูดเฮาเก็บมื้อนั้นนะพูเอาไปฝากพู
ดอกกระเจียวขาวพี่น้อง แม่หันข่อยเพาะเป็นหมู่ได้
มันเถาแล้วนะฮะ เอาดอกจุ่มๆเด้อนี่เด้อ มันถามว่าเอาพุ่นน่ะ เอาก่อนแล้วเนาะทับอีเถานุ่มกะเอาก่อน เอาไปก่อนบดบอนเพาะเพาะบอนมันลาให้จังเหลือ
มันบ่ได้หลาย
นี่ดอกนี้มันงามมันยายปอกวะ เห็นได้เป็นได้มันยายปอก
แถวเทิงแถวนั้นน่ะผู้มันได้แถวแถวท่านน่ะ
เห็นได้ มันดูมันยายปอกทงอย่างให้
หาบอนสีใส่แน่
หาบาดสิใส่ก็บ่เห็น
ถิ่มลงเลยวะ
พี่ใหญ่โอหาของกระป๋อม มันแดดแล้วบ่โอ้ยยามข่อยพวกข่อยเห็นอยู่ได้มันโตนลงมา กระป๋อม บ่มีบ่ค้างพูดน่ะ มันล่มแล้วมันบ่ออกวะ เนาะพี่น้องแถวนี้เป็นปลาหน่อไม้ไล่เนาะ นี่ มีครบโอ้กระป๋อมเดี๋ยวบ่โอ้กระป๋อมหน่อไม้ไว้มันสิไปล่ะ ผิวบ่เป็นนะฮะน่ะยามแลลิดๆพี่อยู่บ้านก่อนหน่อไม้พี่ เอาเบิ่งถ้าเบิ่งพี่น้อง สแลถ่ายกันคือสิบ่เห็นนี่ น้องเห็นบ่นี่เป็นตัว อันเด้ตัวนี้น้อย นี่ ตัวนี้น้อย บ่ใหญ่ปานใด
ทำบ่
ซ้ำ
แข่งกับป้อม
ซ้ำนี่สิ <laughs> เห็นอยู่ นี่ นี่นี่มันสิไปนี่เห็นอยู่บ่
มันลงห้องนี้บ่มือนั่นนะ
เห็นอยู่ นี่นี่เด้เด้
มันคือผิวบ่ออกวะ
ผิว ผิวดู <laughs> บ่โอ้แล้วผิวเป็นอ่ะ เฮ็ด เอ้ย เรียบร้อยบ่โอ้เฮ็ด <laughs> พ่อใหญ่โอ้
กระป๋อมกาตัวใหญ่แห้งเลยวะ
กระบอม
กระป๋อมแจ้พี่น้องเอ้ย
กระป๋อมโคก
ป้าเดี๋ยวลงโศกทางนี้ฮะ
ทำนี้กระป๋อมโคก
อันเด้ดอกกระเจียวทางหน้านะซะหน่อย
จ้ะ
มันได้บ้านนะเฮออยู่นะ
จ้ะวะ
ดอกเดียวนะทางลง
แต่ยามบ่เห็นก็บ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อ
ย่างเก็บไปงูมาพุ่นได้ดอกจูมันน่ะจังเห็นน่ะนะซะหน่อย
อืม
อันเด้ตัวน่ะ เอาเบิดบ่มีเลือกตอนน่ะแต่ทำอีทน่ะ
ดอกกระเจียวนี่มันได้หน่อยแต่ว่ามันแสบด้วยพี่น้อง
แม่น ถ้าเอาเมื่อมากินร้านเนี่ยพี่น้องปอกออกมาได้น้อยเดียว
บัดปอกมาได้หน่อยเดียวนึงกินมันแบบอ่อนๆนั่นนั่นแหละ
อืม แซ่บกว่าดอกกระเจียวอีทอีก
แสบไม่ดอกกระเจียวนี่
อันนี้เป็นห้องน้ำ เนาะเป็น
ยามหาหน่อไม้นะพี่น้องก็อันนี้แหละ
โซ แม่น ยามหาหน่อไม้ก็มีปลา
ปลาหน่อไม้หาอยู่แถวนี้เนาะ
แม่น ปลาหน่อไม้ มันยามขุดเขียดตะกี้มันมันมีเขียดลายก็มาไงเขิบแถวห้องนี่
เดี๋ยวนี้คือเห็นคนมาหงายเนี่ย
อยู่มันบ่มีแล้ว <laughs> เขียดคู่มื้อ
โมเมนต์ที่หมู่ไป
หรือว่ามันดับย้อนหาบ่นี่พี่น้องมันเป็นแบบห้องน้ำเป็นเป็นหิน
งานดอกล้างเขียดแตกนี่บ่เลย
ขึ้นมาเถิงมีแนวเฮ็ดแล้ว นี่พี่น้อง กระเจียวขาวนี่แม่มาซับมาดู นี่
คือมีได้ปาดจวดโลดนี่
นี่เนาะพี่น้อง เงียบปอเฮ็ดได้มีเงียบปอ
เมื่อย
เมื่อย
เบิ่ง
อ่ะอ่ะใส่ถุงน้ำจากครึ่งด้วย
ใส่
อ่ะ มาตัวนี้อีกพี่น้อง ดอกเท้าดอกนมเอาเบิดบัดมันอืดนะ
อืม
<laughs> นี่เนาะ
เมื่อนานขึ้นมาเฮ็ดให้หลับขาดอยู่
ขึ้นมาเฮ็ดหลับตาอยู่มือมันมือมือใดมันอึดก็เอาเบิดดอกเท้ามือใดมันหลายก็เลือก นี่ นี่เนาะอันนี้ดอกนมนี่แซ่บ นี่จีม่วนมวนดอกแบบนี้นะพี่น้อง
อืมก็ได้กระดกมือ
ฝนตกบ่สงสัยฝนตกบ่หอดมัน
อืม เอาแล้วเอาเมื่อหลอกเมื่อดึงเอาแล้ว
บ่งามบ่งามจะเอาเบิด
มงามก็เอาแล้ว
นี่พี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย แป๊บนึงเอาอยู่พี่ก่อน
ครับนี่ ฮัลโหล
นี่พี่น้องดอกจุ่มๆ
ส่งไหวบ่นี่ปาดดึงเอาดึงเอาโลก
นี่ เป็นไงโอ้เพิ่นเห็นแล้วทาง
มานี่นี่
ป้าบ้านเบิด บ้านเบิดอ่ะมันเย็บปอกเฮ็ด
เท่าๆก็เอาเด้อ
โอ้ย
ปาดเอาโลด
สิโคพ่อใหญ่โอ้แหละเด้อันนี้แห้งแซ่บนี่อันนี้มันแซ่บนะ
เอาปาด
เออ อันนี้แต่ซะหน่อยพันอยู่ตุบตุบ
หาพันมันเฉียงมันขึ้น เอาปาดเอาบ่เอาเรื่องหางมัน
ดึงเอาเลย
ขึ้นสั้นๆนี่อันดอกกระเจียวนี่อันนี้
บัดนั้น บัดห้ามาก่อน
นี่ เนี่ยตัวจุ่มๆนะแซ่บๆนะ
นี่
นั่นนั่นนั่นนี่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  เออของแสบเลยนะนะแสบที่สุด
ปาดเอาโลด มันสั่นมันคือดอกกระเจียวนะนะ
แสบที่สุด ฉันหน่อยจะบ้าท้องอย่างให้บ่โอ เท่งอยากได้ดอกกระเจียวเท่งอยากขอกระป๋อมเท่งอยากได้แมงแคงพี่น้อง
อ่าที่สวยๆอย่าง
อันเด้บ่โอตอนนี้
นี่ผ่านไปบ่เอาบ่อีนะ
เฮ้ยอีเมลแล้วบ่เห็น นี่
พอเห็นแต่ดอกจูมเห็นแต่ดอกบาน
พี่น้อง ดอกจูมแบบนี้
นี่
นี่ แบบนี้จะแสบปอกสบายอีกพี่น้อง
ฟ้าใหม่ยังบ่เห็นเนาะ
มันบ่เฒ่ามันปอกสบาย เอาพี่น้องเอาตัวนี้มันเฒ่าแล้วแม่
ปาดเอาปาดเอาบ่เอาหักมันได้
นี่
เด้ตัวน่ะ
จ้ะ
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
นี่
นั่นดิ
มันจุ่ม
อืม
มันขาดตัวใหม่
บ่เอาลงเลิกบ่เอาลงเลิก
รอกันเด้อ เด้
อืมเออปาดหน้าสันๆโลกมาลงเลิก เอาลงเลิกมันค่าหักมันเออสำนักแหละ
นี่ในตีนจ้ะ
นะโลดเอาปาดเอา นี่ นี่นะหัวเข่าน่ะก็เอาโลดนั่นน่ะ เฮ้ เฮ้ เฮ้
เบิ่ง
นี่
เบิ่งกล่องนี้ได้มันอย่าปอกว่ามันมั่วอยู่บ่มันอย่าปอกเป็นมือกล่องจ้ะ
นี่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  อืมเอา ปาดเอาปาดเอา อืม ปุ๋ยหน่อยมันจีบมาเฮ็ดปวกเลยจีบมาจีบมาผู้ เพิ่นนางท่าเพิ่นนางไทยนั่นคือเอาเฮ็ดปวกนี่
แต่เพิ่นเอาเฮ็ดปวกนี่ได้เพิ่น
เออปาดเอาแบบนั้นแหละ
ตาเพิ่นเอานะ เรามาทางที่ดูมันอย่าปอก นี่นี่เขาเอิ้นอะไรเกี่ยวขาวแท้
อืม
เอายุ่มบ่เลือก
นี่ผู้ผู้แพ่แวะอยู่พี่
เอาเบิด
พี่พี่มาพี่
น้ำน้ำ
นี่บ่เอาไปน้ำน่ะ
พี่น้อง
เออพูดจุ่มจุ่มนั่ง เออระวังมันถือมือเด้อ มีดน่ะ ในตีนน่ะเหยียบเลยน่ะ <laughs> บ่เห็น
ใหญ่โพด
ใหญ่
ใหญ่โพดใหญ่โพด
อืม
ถุงใหญ่โพดอาหารกันนี่ป๊อก นี่ป๊อกถุงใหญ่เฮ็ดเท่านั้น
แม่ได้กิน
ไม่แม่นเฮ็ดกิน
ไม่ใช่ป๊อกก็ตื่นคือกันว่าเฮ็ดขาว
นี่พี่น้อง
นั่นดิ
มาตัวนี้เอง นี่
นี่นี่ลูก
ไหวแท้มีป๊อกอ่ะกะ
โอ้ยปกติเอามีนี่ก็ดี
เด็ด ข้างหลัง
มันก็สบายเลยเอามีปากเนาะ
เอาใส่ถุง ก็ห้าบอกอยู่เอามีทับอีจับบ่อ่ะ
อืม
เบิดละบ่
อืมสภาพหน่อยผมต้องหาลายๆนี่
ไป
นะเก็บมาให้เยอะปวกอยู่
ไปหาเก็บอ่ะก็เฮ็ดปัวมีป๊อกว่ะ ดอกเถาดอกนมเอาเบิดพี่น้อง
ดอกกระเจียวขาว
ดอกกระเจียวขาว
คือดอกกระเจียวแดงเด้อ
ดอกกระเจียวขาวสีม่วงงามคือดอกกระเจียวอีก เนาะพี่น้องแต่ว่ามันแสบกลัวได้ เป็นแต่พญาโอพออุ้ย อุ้ยพญาโอพอนะ นี่พี่น้อง
เฮาเราคิดว่าเขาสิบ่ได้กินคือเฮาเนาะ
พระเจ้าแห่งมีหลายกว่าเฮา อยู่ดอกจุ่มๆนี่เนาะ เอาเบิด เอาเบิดพี่น้องเอาหอดหา นี่นะ แม่มาซับดูนี่
เออ
เห็นอยู่
อืม
นี่ดอกจุ่มๆ เอาดอกขาว อืม โอ้ยใหญ่โอ้เด็ดเอาดังพอ ดอกน้อยละแสบ ไป เด้อพี่น้อง ทางนั้นญาติกันเลยเด้อพี่น้องทางนั้น ใช่ แน่ดอกนี่จุ่มๆงามๆมันก็บ่มีไฟอ้าวแหล่อ้าว
พี่บ่แม่พี่ไม่ทายเอาพี่
แหล่อ้าว อู้
บนบ่โอ้เห็นมา
พี่น้อง ไปใหญ่โอ้ บ่นี่แหละฮะหยากับสะเพานะ บ่โอ้เอ้ยสะเพายืมแน่เสียมแน่กันได้สะพนว่า น่าลุย นี่
อ่าสิบ่ได้บ่กินกับแจ่ว อย่ามันบ่มี
มากินกับแจว อ้าวมียาหน่อเฮ็ด
โย ต้องคนบ่โตเนาะ
ทอดซับมือว่าแห้งไงเนาะ
พญาโอเอาผ้าจีบยางในจังน้อยแล้วไปพญาโอเอาดอกจูมนะ
โอ้ยมันสบาย
มันบ่ได้นะมันดึงเอาได้นี่
ดึงเอา เด้ดอกจุ่มๆนะบะโอลำแหลมนะ
แขนดอกจูมอยู่เนาะจ้ะนั่นในดอกจูมงัวกินมาจะหน่อยเนาะ
นี่นี่ อันนี้แห้งแสบ
อันนี้นะ
เอ้า
น้อยโพด
โอ้อันนี้แหละ
น้อยแล้วแสบ
โอ้ยจะน้อย
แสบ
เนาะ
นั่นได้แสบน่ะ
แห้งแสบกว่าดอกบานๆดิ
โอ้ยเอาหมดแล้ว
ตะกี้ซะหน่อยเพิ่นบ่เอาได้ฮะบอก <laughs> เมื่อแหละเพิ่นว่าเพิ่นแสบนะ
เด้ดี
อู้
ดอกกระเจียวแดงนี่พี่น้อง
คักอันลีพี่น้อง
นี่
คือเฮ็ดปวกนี่
ดอกกระเจียวแดงมันก็ใหญ่ๆเนาะ
เด้เด้ผู้ข้างผู้
นั่นแหละสามสามดอกสี่ดอก
นี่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 เออ เฮ็ดโอ้งามเลย
นี่
ผู้ทางข้าง นี่
อันนี้ก็แม่นบ่แหละ
แม่นแล้ววะ
โอ้แม่นงัวมันกินได้นี่นะ
งัวกินวะจ๊ะ
อืม
อันนี้ได้เสือซะหน่อย
เสียแม่นบ่
จิ้มจิ้มแล้วจีกเบิ่งข้างในมันค่ะมันแดงๆนะมัน จีกเบิ่งดู แม่นอยู่บ่
แม่นอยู่แหละแม่นอยู่
แม่นอะ
เดี๋ยวมันหากำลังโกดอืม
มันทะละมันทะละสุดค่ะ
มันหากระขึ้นนะที่ชั้นชุด
ไป นี่พี่น้อง
มันง่ายเลย
กระเจียวอีกเจียวอีท
เนี่ยมาแล้ว
อีทเจียวแดงเฮ็ดดอกบาน
พี่น้องเอ้ย
จวดอื้อคักกันเลย
อะ
เอาเลยเอาเลย เนี่ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งกระคักดูแถวนี้บอนไผ่ไหมเด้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 
นี่แล้วนี่ดอกกระเจียวแถวนี้แหละ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
จ้ะ
นี่นี่นี่ นี่นี่
เออมันหากระโพดนะ
มันหากับโพดนี่ นี่ <laughs> สัตว์จวดขึ้นเลยพี่น้องโอ้ยงูหอยงูกัดซะหน่อยเออ
หัวแล้วยังว่าหัว
พี่น้อง กระเจียวอิดกระเจียวอิด มาดอกนี้อีกพี่น้อง มันหากับโพดอันตัวมันผลใหญ่แหละเป็นดอกนะงัวกิน งัวกินมันเด้อพี่น้อง ซ้ำนี้มันบ่เห็นเฮากะซ้ำนี้แล้วแซ่บพี่น้องเอ้ย นี่ พี่น้องพอดีแซ่บซ้ำนี้มาตัวนี้อีกโอ้ตัวนี้งามดีพี่น้องนี่ ใหญ่ๆตุ้ยๆพี่ๆ อ้าวเนี่ยพี่น้อง ยอดตึงๆ มาตัวนี้
ดอกกระเจียวแดงมาแหละ
กระเจียวแดงนี่ มาตัวนี้เลย ไผ่ลวกไผ่ไหมมาก นี่เนาะพี่น้อง
ตามใจห้องเนาะ
มาตัวนี้อีก โอ้ในไผ่ลวกมันนะ อันเป็นหน่อยตัวหน่อยนี่ก็แม่แล้วนี่
เอ้ยก็แม่นแล้ว
ลองดูซะหน่อยไผ่ลวกมันข้างหน้าเห็นอยู่บ่
อันนี้
เออนั่นน้อยๆนั่นแหละ มาตัวนี้อีกพี่น้อง นี่ ภาพสั้นในจังน้อยเนาะ เป็นมือกลองเองมือหนึ่งกระจีบพี่น้อง มียปอกก็ไปทางมียปอกเลยได้ นี่ ใส่ถุง ดอกจุ้มๆดอกแดงมันบานวิดดินแล้วงัวก็กิน เงียปอกกี่เทิง มาดอกนี้อีก พี่น้อง ดอกซ้ำนี้พอดีเลย มันบกแก่เกินอ่อนๆ นี่เนาะ ดอกนี้แห้งตุ้ย อืม อืมตุยๆเลยพี่น้อง พี่น้องดอกสุนี้งามงาม ใส่ถุง ไปต่อมาต่อดอกนี้ดอกนี้แห้งงามพี่น้อง ใหญ่ๆ กำลังไก่แบบสิบานดอก กระเจียวขาวเนาะนี่ พอดอกกระเจียวอีกจ้าพี่น้อง งามงามเป็นยอด มีกับบ่ขาวพี่น้อง บ่คือเสียมดอกอันเจียวนี่เราต้องซับเลิกๆเนาะ นี่ อืมเก็บใส่ถุง งามดีพี่น้องมาดอกนี้อีก งามงามพี่น้องงามงาม นี่ เก็บเพิ่น เก็บเพิ่นเก็บเพิ่น เนาะพี่น้องมียาน้อยเก็บกลางพ้นเสร็จแล้วพอดอกกระเจียวอีกอีกละ ดอกจุ่มจุ่มพี่น้องเพราะว่าแถวนี้ไผ่ป่ามันหากันลามเนาะมันก็เลยเห็น มาตอนนี้อีก นี่นะ นี่ พี่น้อง มียาน้อยข้างนั้น อีกดอกพี่น้อง มันออกแบบห่างๆแน่เนาะ ดอกนี้ไก่สิบานแล้ว พี่น้อง พอกระเจียวแดงอีกแล้วเจียวแดงกระเจียวอีสแหละเออกระเจียวอีสเบิดเออกระเจียวแดง นี่อันนี้ก็แม่นเนาะเพราะมันถลัดวิทย์ก็เริ่มเลอะจอจอดอกจอเหาะ อันนี้ก็แม่นเลยจ้ะมันหักว่าใหญ่แม่อายุบ่
ใหญ่บ่ใหญ่มาเด้ดอกนั่นดิ เออ
เบิดละบ่ เบิดละบ่ กระเจียวขาว
ข้าวก็เอาโลด
อู้มันเนี่ยฮะเอาหอดฮะ
เต็ม
เอาหอดหะซะหน่อย
<laughs> หากระปิ้น
เอฟ ซี มามาปลูกที่เพื่อน เอฟ ซี ว่า มันได้ทางหลังจ้ะ
เนี่ยมาเห็นอยู่แล้วเมื่อกี้
เออบนยางไปไกลๆมันบ่เห็นเลยซะหน่อย
อืม
กระเจียวแดงจ้ะพี่น้องนะมีป้องมาสูบไกลๆด้วย แดงงามงามตัวนี้นะ ซูมลงตามๆอืมเงียบขาด้วย
มันนี่ ดอกหมกหมก อ่า
พี่น้องเห็นบ่ อืม นะหมกแห้งเลย
ปาดเลย
มันได้หมกหมกนะ พี่น้องตอนนี้เราออกมาเนาะเมื่อยแล้ว ดอกกระเจียวก็ได้พ่อ หนึ่ง พ่อลวกแม่แข่งกัน ได้พ่อยิบสองยิบพี่น้องเมื่อเจียวใส่กับปลาพอมีกลิ่นมันกลิ่นหอมเนาะ ไปไป สุเนียนปอกมาถ่ายอยู่รถละ แดดแห้งพี่น้องตอนนี้เที่ยงแล้ว เมื่อย โซ่ผลงานด้วย
ประมาณเลยมือ
บ่มานบ่มื้อนี้
ประมาณ
แม่มึงแน่พูดงานนะว่าออกน้ำมุจักคือทอเก่ากัน
ผลงาน ผลงานมียายป๊อก
เดี๋ยวเฮาบ่ได้เนาะ
อืมเออเว้ยมีของว่าเขาต่อยได้เหรอ
ดอกกระเจียว มียายหน่อยก็ได้ดอกกระเจียว
นี่ไง ได้ดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ย
ใส่มันได้มันแข็งมียายหน่อย
ก็ได้แก้ว
มันเต็ม
อืม
ว่าดึงบ่โฮบกันเฮาเด้อปะ
ได้ของหนึงนี่
เดี๋ยวของเฮา
เออมา
ของพี่ยายโอ้เด็กของหนึ่ง <laughs> กระป๋อม
จะมาสั่นเว้าแท้
อ่ะ
ประมาณมาได้แบบนี้
สองคนได้พี่น้อง
พอแค่นี้
ดอกกระเจียวเฮาก็ได้พ่อแกง พ่อแกงนะบ่พ่อลวก
พ่อต้มพ่อหนึ่ง นี่หาขามันก็ได้
พี่น้องมีปอกกินข้าวจีลมมาแล้วเย็นเนาะพี่น้องเที่ยงแล้วมันนี้ซุ่มแสลก
เด้
เล่นได้อ่ะ
อะ สิได้พากันกลับเลยเนาะเมื่อหากินข้าวเที่ยงอยู่เฮือนเนาะแสลกอะสิได้จบคลิปแล้ว
เขาเขาจะกินนะ
อ่ะนี่นี่นี่
ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะถ้ามากะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แสลกเฮ็ดคลิปต่อ
ไหวมาเอาไม่แข็งแท้นะ
เออว่ากูไปญาติไว้ผู้
ไปนี้เด้ อบ๊ายบายสวัสดี
จอก